สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมคาร์บอยนะครับทอฟฟี่เตชิตะวิจิตรกิจพงศ์ทางอมรินทร์ทีวีออนไลน์นะครับวันนี้ผมอยู่กับรถ เอส ยู วี รุ่นหนึ่งของทางค่าย Subaru ครับสาวก Subi คงรู้จักกันดี Subaru Outback ครับ ต้องบอกว่า Subaru Outback ตอนนี้เป็นรถรุ่นที่แพงที่สุดแล้วก็เป็น เอส ยู วี รุ่นที่ใหญ่ที่สุดของทางค่ายนะครับต้องบอกว่าราคาของเขาที่ตั้งไว้คือ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคือ สองจุดแปด ล้านในหย่อน หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่า Subaru บอกชัดเจนครับว่าคู่แข่งของเขาไม่ใช่แบรนด์ญี่ปุ่นครับเขาเลือกที่จะไปสู้กับแบรนด์ยุโรปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับหรือ Mercedes-Benz L จี แอล เอ นะครับหรือแม้กระทั่ง Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ทีนี้ต้องบอกแบบนี้ครับสำหรับ Subaru Outback ตัวนี้ถือว่าเป็นเหมือน flagship ของ Subaru รุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับและโครงสร้างของเขาก็คือสร้างถูกพัฒนาบน Subaru Global Platform ที่เป็นโครงสร้างแบบใหม่ซึ่งทาง Subaru บอกเลยครับว่าตัวนี้โครงสร้างแข็งแกร่งขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีอัตราการทนแรงบิดที่เพิ่มมากขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่ทางเขาพัฒนาขึ้นมา ทีนี้เรามาดูกันครับว่าสำหรับค่าตัว ที่เกือบ สองจุดแปด ล้านเนี่ยเขาจะสู้กับรถยุโรปค่ายต่างๆได้จริงหรือเปล่าค่าตัวของเขาสมเหตุสมผลแค่ไหนนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนเดี๋ยวครับว่าเขามีจุดเด่นหรือเขามีอะไรกันบ้างครับผมไปครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของไฟหน้าของเขาเนี่ยถูกดีไซน์มาให้มันดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะ มีไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ไฟตัวนี้นะครับ มี Active ตามพวงมาลัยนะครับไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือหมุนตามพวงมาลัยไปด้วยแล้วก็มีไฟสูงต่ำอัตโนมัติก็คือ Auto High Beam ที่สำคัญ Auto High Beam ของเขาเนี่ยถ้าเกิดเป็นกรณีที่สวนเลนเนี่ยรถเมืองไทยเนี่ยเราขับเลนซ้ายรถสวนมาฝั่งขวาไฟฝั่งขวาเนี่ยจะปรับจากไฟสูงเป็นไฟธรรมดาโดยอัตโนมัติแต่ไฟซ้ายยังเป็นไฟสูงอยู่เหมือนเดิมต้องบอกว่าให้มาดีมากๆส่วนกระจังหน้าตรงนี้ครับเป็นสีดำสีดำเงานะครับมีนี่โอ้โหสัญลักษณ์เบ้อเร่อเลยครับที่เป็น Subaru หรือที่เป็นดาวลูกไก่นะครับชัดเจน ตรงนี้จะมีตัวฉีดน้ำสำหรับแบบเวลาลุยโคลนหรือในเมืองหิมะครับตรงนี้จะสำคัญมากๆเพราะมันจะฉีดทำให้ชะล้างสิ่งสกปรกออกจากไฟหน้านะครับ โอ้ตรงนี้แบบเป็นเหมือนวัสดุแบบที่แบบกันรอยกันกระแทกเงี้ยขนาดใหญ่ครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ตกแต่งด้วย trim โครเมียม เป็นเคียวอย่างนี้ หรูหราดี ข้างล่างครับเป็นสีเงินเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนการกระแทกเงี้ยครับ ก็คือให้ก็ดูมีมีดีไซน์ตรง diffuse ตรงนี้ให้มันดูเป็นสปอร์ตสปอร์ตด้วย ตรงนี้เป็นช่องแบบหกเหลี่ยมนะครับ อ่า แล้วก็นี่มีกล้องหน้า แต่ต้องบอกว่า นิดนึงครับสำหรับ Outback ตัวเนี้ย กล้องเขาไม่สามร้อยหกสิบนะ เขามีกล้องอยู่สามตัวก็คือกล้องหน้า กล้องที่กระจกฝั่งซ้าย กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็กล้องหลังสำหรับถอยหลัง เดี๋ยวเราผมจะพาไปดูรายละเอียดกัน ทีนี้ด้านหน้าจะประมาณนี้ของ Outback นะครับ ก็ถือว่าโอเค หน้าตาก็ใช้ได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับอ้อแต่ก่อนจะไปด้านข้าง เรามาสังเกตที่ฝากระโปรงของเขา ฝากระโปรงหน้าของเขานะครับ คือผมชอบมากเลยตอนขับอ่ะ มันมีอาการ เอ้ย มันมีลักษณะเหมือนเป็นจมูกเบาๆขึ้นมา ผมชอบอ่ะ ผมมันสวย แต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบ ริ้วของเขาจะแบบเป็นเหมือนการเคลื่อนไหวเป็นคลื่นที่ เหมือนริ้วผ่านตัวรถไปเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูที่ด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างจะมีตัว วัสดุเป็นสีดำนะครับ อันใหญ่เลย ตรงนี้สำหรับรถลุยๆแบบนี้ก็มีอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิดริ้วรอยได้ง่ายเวลาลุยนะครับ ส่วนล้อของเขาจะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะ ให้เป็นยาง Bridgestone เลย ล้อเป็นไซส์ เออขออภัยครับ ยางเป็นไซส์ สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เป็น Bridgestone Alenza ถัดออกมา โอ้ ตรงนี้ครับ ผมชอบมากเลยคิ้วโครเมียม การตกแต่งโครเมียมของเขาตรงนี้ดูดิเขาลากมาถึงกระจกมองข้างเลยอะเจ๋งอะไอ้ตรงเนี้ยทำให้แบบโหเฟี้ยวมาก กระจกมองข้างตรงนี้เป็นสีเงินนะครับ จะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถ เป็นดีไซน์สไตล์ของเขาอะครับหน้าเนี่ยครับ กล้องด้านซ้ายที่ผมหมายถึงตัวเขาจะจับเหมือนล้อตรงนี้ครับ ให้เห็นว่าเออตรงกับรอยตรงกับร่องอะไรยังไงบ้าง โดยรวมด้านข้างประมาณนี้สวยงาม แล้วก็ริ้วของเขาเนี่ยตรงเหมือนบ่าของเขาตรงเนี้ย shoulder ตรงนี้เขาจะลากยาวจากหัวจรดท้ายเลยนะครับ ด้านล่างมีวัสดุการกระแทกแบบใหญ่เลย และที่ชัดเจนมากๆคือนี่เลยครับ แบบความภูมิใจ Outback ตัวเบ้อเร่อเลย ตรงนี้เป็นดีไซน์ด้วยนะ มันไม่ใช่แค่เรียบๆตรงๆนะครับ ข้างล่างนี่เขาจะทำให้ดูแบบ มันดู เท่ๆมันแมนมากเลยอะ ส่วนด้านบน อันนี้ก็เท่ครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลย ถ้าวิ่งไปที่ไหน ตัว rack หลังคาคือขนาดใหญ่นะ ใช้งานได้จริง แข็งแรงมากๆ ไอตัวการบรรทุกของเขาเนี่ย ตรงนี้ครับสามารถปรับได้ ปรับได้ทั้งเป็นแนวนอน แล้วก็เนี่ยครับแนวขวางอย่างเงี้ย ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะ เนี่ยแข็งแรงมาก โอ้โห ใช้ได้จริง ด้านบนมีหลังคาซันรูฟนะ แต่ไม่ใช่ ซันรูฟแบบ panoramic นะครับ เป็นซันรูฟเฉพาะตอนหน้านะครับ ทีนี้ อีกส่วนหนึ่งของด้านข้างที่ทำให้เราเห็นชัดที่สุดนะครับว่าเขาแตกต่างกับ เอส ยู วี หลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ รุ่นในประเทศไทยยังไงนะครับ ใช่ครับเขามาในทรงของ wagon ครับ หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดระหว่าง wagon กับแฮชแบ็กคือทรง wagon เนี่ยจะเป็นทรงเหมือนมันจะมันจะไม่ใช่ท้ายตัดเหมือนแฮชแบ็กคือ wagon จะมีการขยายพื้นที่ห้องสัมภาระด้านหลังเนี่ยให้กว้างขึ้น เพราะฉะนั้นรถทรง wagon เนี่ยจะมีความดีไซน์ที่ปราดเปรียวครับ แต่ว่าจะมีห้องเก็บสัมภาระหรือการบรรทุกของเนี่ยได้มากกว่าพวกแฮชแบ็กทั่วไปเนี่ยครับของเขาของ Outback เนี่ยจะเป็นทรง wagon นะแล้วก็ยกสูงขึ้นมาให้ลุยได้มากขึ้น คืออเนกประสงค์มากขึ้นไปอีกครับ ทีนี้เรามาดูที่ด้านหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลังของ Outback เนี่ยเขาโดดเด่นที่ไฟท้ายนะ ผมเป็นคนที่ชอบไฟท้ายแบบนี้ แล้วกลางคืนเนี่ย แอล อี ดี Light Guiding ของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละครับ เป็นทรงเดียวกับเหมือน เป็นทรงเดียวกับ Daytime Running Light ด้านหน้านะ เหมือนเขาล้อล้อกันไปกับดีไซน์ แต่นิดนึงคือไฟท้ายเขาเนี่ยราคาเกือบ สาม ล้าน แต่ว่าไฟท้ายยังไม่ใช่ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ ตัวไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ยยังเป็นไฟหลอดเหมือนปกติอยู่ ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี สองดวงครับ คือซ้ายขวา ด้านล่างแล้วก็มี diffuser แบบ แล้วก็ตกแต่งแบบสีเงินตรงนี้ ดูแบบเท่ๆเลย อ่า แล้วก็โลโก้ Subaru ครับ และนี่ครับบ่งบอกการขับขี่ของเขาครับ ระบบการขับขี่คือ Symmetrical All Wheel Drive คือเป็นขับ สี่ ตลอดเวลาสำหรับ Subaru ต้องบอกว่าการขับขี่ค่อนข้างดีมาก แล้วก็ด้านนี้ครับเป็น Outback แล้วก็เทคโนโลยี EyeSight EyeSight ของ Outback ตัวนี้เป็น EyeSight ที่ใหม่ที่สุดแล้วก็ทันสมัยที่สุดของ Subaru ณ เวลานี้ เป็น EyeSight เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ จะต่างกับ เอ็กซ์ วี หรือ Forester ที่ยังเป็น สามจุดศูนย์ อยู่ ตัวนี้จะเป็น EyeSight เวอร์ชันเดียวกับที่อยู่ใน ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลัง มีไฟเบรกดวงที่ สาม สปอยเลอร์ ด้านท้าย ประมาณนี้ครับ ทีนี้ฝาท้ายกันบ้าง ใช่ครับ ฝาท้ายรถแบบนี้ยังไงก็ต้องไฟฟ้าธรรมดาอยู่แล้ว ไฟฟ้าเราก็เปิดกดธรรมดาครับ ก็ติดแล้ว อย่างนี้ อ่า แต่ทีนี้ โอเค ผมมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของทาง Subaru ที่เขาให้มา แล้วผมบอกว่ามันมันก็เจ๋งดีนะ ถ้าเป็นปกติตอนนี้ใครก็จะตื่นเต้นกับการแบบคลิกใช่ไหมคลิกเปิดปุ๊บปุ๊บ แต่ Outback ไม่มีนะครับ ไม่มีคลิกแต่ถ้าเกิดคุณเก็บกุญแจไว้ใกล้ตัวนะครับ อย่างของผมเนี่ย ตอนนี้กุญแจอยู่ในกระเป๋านี่ เขามีตัวเซ็นเซอร์ตรงโลโก้เนี่ยครับ โลโก้ใหญ่ๆของเขาเนี่ย ลองเอามือไปอังเลยครับ นี่ ผมไม่ได้กดอะไรนะ ผมแค่ใช้มือเป็นเซ็นเซอร์เฉยๆ โอ้ ต้องบอกว่าเท่ไม่เบาเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างในกันบ้าง ความจุภายในห้องสัมภาระของเขาเนี่ย เขาจุได้ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ลิตรนะครับ ด้านตรงนี้เป็นยางอะไหล่แล้วก็ตรงนี้เป็นม่านเอ่อที่บังตาสำหรับเก็บของนะครับเขามีช่องเก็บให้ด้วยนะดีมากเลยคือถ้าจะใช้เราก็เนี่ยเปิดแล้วก็หยิบออกมาแล้วก็ใส่ตรงนี้ได้จุดติดตั้งจะอยู่ตรงนี้ สำหรับดึงปุ๊บเพื่อปิดเวลาวางของไม่อยากให้ใครเห็นแต่นี้ผมถอดไว้นะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นพับเบาะแบบหกสิบ สี่สิบอ่ะสมมติเราพับอย่างนี้มันก็จะพับลงไป อันนี้ก็เหมือนกันครับถ้าดึงฝั่งนี้ก็จะพับลงไปนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เขาพับได้แบบแบนราบนะแต่อันนี้ผมวางของไว้นะครับจริงๆแบนราบคือยาวไปเลยอ่ะคุณจะนอนก็ได้จะเก็บของเก็บอะไรได้โอ้โห เราจะเห็นจุดยึดต่างๆมากมายเลยนี่จุดตะขอเกี่ยวจุดยึดโอ้โหแล้วก็นี่ครับโอ้ลำโพงที่เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งของลำโพงฮามากาดอนนะครับโอ้โหเป็นแบรนด์พรีเมียมมีสิบเอ็ดจุดเลยนะตรงนี้ก็มีด้วย แล้วก็มีช่องสำหรับ นี่สำหรับชาร์จสำหรับช่องชาร์จไฟชาร์จอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้ถือว่าโอเค แต่ด้านหลังอ๋อโอเคตรงนี้เป็นไฟผมก็มองอยู่ว่าไฟมันไม่อยู่ด้านข้างเนาะไฟสำหรับห้องสัมภาระโอเคเป็น แอล อี ดี สองดวงน่าจะสว่างไสวอยู่กลางคืนนะครับ สำหรับภายในห้องสัมภาระก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู ดีไซน์ภายในกันบ้างดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับผมป้าย ทีนี้เรามาดูในส่วนที่นั่งตอนหลังกันบ้างครับอย่างแรกเรามาดูก่อนเลย วัสดุเบาะของเขาเนี่ยโอ้โหดีมากเลยหรูหราพรีเมียมทีเดียวเขาใช้หนัง Nappa นะหนัง Nappa คือยังไงครับหนัง Nappa เนี่ยคือหนังในส่วนที่เป็นผิวของวัวนะมันจะมีความลื่นมีความหนาและมีความนุ่มมากๆนะครับที่เขาใช้ทำในเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ยโอ้โห เนี่ยครับหนังดีเลยมายืดหยุ่นมากเลยและนิ่มมาก แล้วก็เบาะเขาปรับระดับได้นะครับสำหรับเบาะพนักหลังนะเนี่ย นี่ปรับได้ไม่เยอะมากแต่ก็ปรับได้น่าประมาณสองระดับครับ อ่าหลายระดับแต่ว่าก็เนี่ยครับปรับได้ไม่ได้เยอะมากสำหรับบางคนอาจจะชอบเอนบางคนอาจจะชอบแบบ ชอบแบบราบไปเลยหรือตั้งขึ้นหน่อย โอเคพนักศีรษะก็ยืดได้มีสามมีสามจุด อ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งนะครับ นั่งตอนหลัง โอ้โห เหลือครับกว้างๆด้านหลังเพราะรถเขายาวอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นที่จับตรงนี้เป็นไฟแบบไฟเก๋ง แอล อี ดี นะครับ อ่ะสมมติผมนั่งนี้ กระจกด้านข้างก็โอเคทัศนวิสัยดีไม่มีแบบ มุมอึดอัดเลยโปร่งมากเพราะว่าด้านหลังก็จะมีเป็นช่องกระจกอีกบานหนึ่ง เบาะก็ไม่ได้บังทัศนวิสัยคนนั่งหลังเกินไปนะครับเฮดรูมโอ้โหเหลือบานเบอะเลยผมเกือบสูงเกือบร้อยแปดสิบ <laughs> เหลือเต็มเต็ม สำหรับเล็กรูมก็เหลือๆครับ นั่งสบายดีนะตอนหลังเนี่ยเบาะก็นุ่มด้วย แล้วก็นี่ครับมีแอร์หลัง แต่แอร์หลังอันนี้คือยังไม่สามารถปรับแรงลมได้นะ หรือปรับอุณหภูมิได้ เป็นแค่ช่องแอร์ที่กระจายอากาศ ให้มันทั่วห้องโดยสารนะครับ แล้วก็มีห้องเก็บของตรงนี้ที่เป็นที่เก็บของด้านหลังให้สองฝั่ง อืม ดีไซน์ดีนะครับเนี่ยข้างหลัง ตรงนี้มันเป็นวัสดุมันไม่ได้เป็นแข็งนะครับ แต่มันนุ่มๆนะ แล้วก็มีแบบบุหนัง ตรงนี้เป็น high gloss สีดำนะครับ ดีไซน์เย็บเป็นโอ้โห เป็นเย็บแบบ เป็นเย็บหนังหมดอะนุ่มหมดเลย แล้วก็มีลำโพงตรงนี้ แล้วก็ด้านล่าง มีช่องเก็บแก้ว ที่นั่งตอนหลังประมาณนี้นะครับ ผมว่านั่งได้สบายๆอ่าแล้วก็มีช่อง สองจุดหนึ่ง เอ สำหรับเป็น ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบต สองจุดหนึ่ง เอ นี่ชาร์จเร็วนะครับ ตอนหลังประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปดูตอนหน้าบ้างดีกว่าว่าเขามีทีเด็ดอะไรกันบ้างครับผมสำหรับตอนหน้าของ Subaru Outback นะครับ ต้องบอกว่าเขาก็ดีไซน์ดีหรูหราพรีเมียมดีทีเดียวนะครับ วัสดุทุกอย่างก็คือมาอย่างดีแล้วครับ ตั้งใจทำอย่างดีเนี่ยครับ เดินด้ายแท้ เป็นสีน้ำตาลแดงๆเนี่ยครับ น้ำตาลนะครับ ออกน้ำตาลมากกว่า วัสดุตรงนี้ แข็งแต่ว่ามีความเป็นนุ่มนะครับ เนี่ยวัสดุดีหมดเลย แล้วก็จอนี้เป็นจอขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะ จอใหญ่มากๆ เป็นแนวตั้ง จอตัวนี้เป็นจอเดียวกันใน All New ดับเบิลยู ไอ ที่เพิ่งเปิดตัวเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็จอของเขาเนี่ย พวกการตั้งค่าต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถเนี่ยครับ มีอยู่ในนี้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าแอร์ การเปิดแอร์ แต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาเนี่ยไม่ได้ให้ใช้สัมผัสทุกอย่างเฉพาะที่จอเท่านั้นนะ เขาก็จะมีปุ่มกดสำหรับอย่างเงี้ย แอร์มันก็จะง่ายในการตั้งค่ามากกว่าที่ต้องมา touch หรือตรงนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ หน้าจอความละเอียดค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ การตั้งค่าของรถอยู่ในนี้ ไม่ว่าเป็นโทรศัพท์เป็นวิทยุเป็น navigation ก็อยู่ในนี้หมดเลย ระบบ touch ค่อนข้างไวด้วย ใช้งานได้ดี อ่า และที่สำคัญตรงนี้ครับ อาจจะสงสัยว่าคืออะไร ตรงนี้เป็นระบบ Face Detect นะครับ คือเขาจะจับหน้าเราเนี่ย ถ้าเกิดสมมติคุณขับรถไปแล้วละสายตาจากถนนนานๆเนี่ย เขาจะมีการเตือนว่าแบบ เฮ้ย คุณต้องเอาตาสายตาของคุณเนี่ยโฟกัสที่ถนน ไม่ใช่มองซ้ายมองขวาหรือเล่นโทรศัพท์หรือ touch screen ที่หน้าจอ เหมือนเตือนเราเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ ที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาคือตัว Detect ตัวนี้เขาจะสามารถจดจำคนขับได้ถึง ห้า คนนะครับ คือเมื่อขึ้นมาแล้วเขาจับได้ว่าคุณหรือใครเป็นคนขึ้นมานั่งขับเนี่ย เขาจะปรับตำแหน่งของเบาะ ตำแหน่งของกระจกมองข้าง และรวมถึง interface หน้าจอ การตั้งค่าเอาไว้ต่างๆที่หน้าจอเนี่ย ทุกอย่างจะถูกเซตขึ้นมาเหมือนกับ ให้กับคนคนนั้นที่เคยเซตเอาไว้อะครับ เหมือนเป็น memory ที่จำอ่า ซึ่งมันจะต่างกับอ่า memory seat ตรงนี้นะ ที่เป็นรุ่นปกติที่รถทั่วไปก็มีอะครับ คือมีอันตรงนี้มีสองตำแหน่งนะ สมมติคุณนั่งคุณกดตรงนี้ มันก็แค่เซตตรงเบาะเฉยๆ แต่ตัว Detect ตัวนี้ โอ้โห ทั้งเบาะ ทั้งกระจก ทั้ง interface ต่างๆ ครบเลย แล้วก็มาที่หัวเกียร์ หัวเกียร์ตรงนี้ตกแต่งเป็นดำเงา สวยดีครับ จับกระชับมือ เกียร์ของเขาเป็น Lineartronic นะ แปด speed โอ้โห เยอะทีเดียว แล้วก็สามารถที่จะให้มาเป็น เกียร์ manual ได้แต่ manual เขาไม่สามารถขึ้นลงตรงนี้ได้นะ เขาจะใช้ paddle shift หลังพวงมาลัยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม parking brake ครับ ซึ่งเป็นเบรกมือไฟฟ้าไม่มี auto brake hold นะทำไมถึงไม่มี auto brake hold เพราะว่าเขารวมเข้าไปในนี้แล้วครับ คือถ้าเกิดคุณคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่ แล้วคุณกดเบรกมือไฟฟ้าไว้เนี่ย ถ้าสมมติรถเคลื่อนตัวแล้ว คุณสามารถเหยียบคันเร่งไปได้เลยครับ เบรกมือไฟฟ้าจะปลดให้อัตโนมัติ แต่ถ้าไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยไม่ได้ครับ ยังล็อกไว้ แล้วก็มีปุ่มหนึ่งตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับกดเพื่อดูกล้องที่เราเกริ่นกันไว้ก่อนหน้าว่ากล้องเขามีแค่ สาม ตัวครับแม่อีกตัวหนึ่งก็จะ สามร้อยหกสิบ อยู่แล้วทำไมไม่ให้มา ก็จะมีสามารถดูได้ที่กล้องหน้า แล้วก็กล้องด้านซ้ายที่เป็นฝั่งคนนั่งเพื่อดูวัสดุกีดขวางด้านข้างที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เบาะหนังด้านหน้าตรงนี้ก็เป็น Nappa เหมือนกันนะแหมเบาะดีหมดเลย ช่องแอร์ดีไซน์ตรงนี้เป็นแนวตั้งตรงนี้เป็นแนวนอนว่าตรงนี้ดีไซน์สวยนะผมชอบอ่ะมันเป็นมันเป็นสีเงินแบบด้านๆดีอ่ะเก๋ดี ตรงนี้เป็นช่องวางแก้วใหญ่ อันนี้ผมลองวางแล้วนะ แก้ว ที่เป็นแก้วใหญ่ที่ซื้อในเซเว่นอ่ะแก้วใหญ่ๆวางเข้าไปพอดีเลย โอ้โห ช่องใหญ่มาก ดีโคตรดีเลย ตรงนี้เป็นที่เก็บของด้านบนก็วางเหรียญวางบัตรวางอะไรเล็ก ๆ ครับ แล้วก็มีสามารถข้างล่างก็จะลึกหน่อย ตรงนี้เป็นช่องใส่ซีดีด้วยนะเขาไม่แอบไว้ตรงนี้ เห็นไหมไม่ไม่เกะกะด้วย อืม เยี่ยมเลย ตรงนี้ก็บุนุ่ม แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นช่องเก็บของครับ กลางคืนมีไฟ ตรงนี้ถ้าไม่มีไฟนะ รับรองเลยคลำหาก็ไม่เจอแน่ๆ อันนี้มีไฟครับ แล้วก็ความใส่ใจรายละเอียดอย่างนี้ผมชอบมากๆ ช่องตรงที่จับมือด้านข้างอะครับ ตรงกระจกเออตรงประตูข้างเนี่ย เขาก็มีไฟ แอล อี ดี ส่องนะกลางคืนเนี่ยทั้งสี่บานเลย ผมว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมากอะมันทำให้เราแบบ ถึงแม้เขาจะไม่ได้มีไฟ ambient light กลางคืนสร้างบรรยากาศ แต่ไฟของเขาเป็นไฟที่สร้างประโยชน์หมดเลยนะ คือตรงเนี้ยสำหรับวางของวางอะไรกลางคืนก็จะมองเห็น แล้วก็ตรงนี้เป็นแผงควบคุมต่างๆ กระจกเป็นกระจกมองข้างในการปรับปกติครับ แล้วก็นี่ด้านล่างลำโพง Harman Kardon แบบพรีเมียมของเขามี สิบเอ็ด ตำแหน่งนะในรถคันนี้ให้เยอะมาก ตรงนี้ก็ ผมว่าสีตรงนี้สวยดีอ่ะ มันพอมันอยู่แล้วมันดูหรูๆดีอ่ะ ผมชอบมากเลย ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมครับ อือหือ ตรงนี้เป็นเขาเรียกหูช้างเล็กๆเนาะอ๋อแล้วที่สำคัญลืมไม่ได้ รถคันนี้ที่ผมมาทดสอบเนี่ยเขาไม่ได้ติดฟิล์มนะ คือแต่ว่าจะบอกว่ากระจกของเขาด้านข้างเนี่ย มันจะออกอมเขียวๆครับ เพราะว่าเขาเคลือบสารที่มันป้องกัน ยู วี มาให้ด้วยนะ โอ้โห รอบคันเลย แต่บานหน้าเหมือนจะไม่มีนะครับ จะมีแค่บานข้างกับบานหลังนะ เออ เข้าท่านะครับ ตรงนี้เป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะ อ่า ต้องมีอยู่แล้วแหละ แหม ระดับนี้แล้วก็ โอ้สำคัญเลย ตรงนี้กล้องสเตอริโอสองตัวที่ใช้กับเทคโนโลยี EyeSight สี่จุดศูนย์ ของเขานะครับ ตรงนี้เขาจะใช้เป็นตัวในการจับ ต่างๆ เป็นเหมือนเรดาร์เนี่ย ซึ่งตัว EyeSight สี่จุดศูนย์ เนี่ย องศาของกล้องเนี่ย เขากว้างขึ้น สอง เท่านะครับ แล้วก็สามารถจับวัตถุที่สูงขึ้นได้ แล้วก็รุ่นนี้มีสลูปที่บอกไป แต่สลูปเป็นแค่ข้างหน้านะครับ ไม่ได้แบบ panoramic ขนาดใหญ่อะไร อ่าก็สำหรับที่บังแดดเนี่ยครับแม้แต่วัสดุที่บังแดดเนี่ยถ้าจับถึงผิวสัมผัสเนี่ย ก็จะรู้เลยครับว่ามันต่างกับรถแบบ mass ตลาดทั่วไปนะเขาก็เขาตั้งของเขาเป็นพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ มีไฟอยู่แล้วไฟแต่งหน้ากระจกมองมองหลัง อันนี้เหมือนกันแอ มีไฟแต่งหน้ากระจกมองหลังโอเคตรงนี้ก็เป็นตัวเปิดปิดซันรูฟครับ เป็นไฟฟ้าแล้วก็เป็น one touch ด้วยนะอ่าแล้วก็ไฟ แอล อี ดี สำหรับ ส่องข้างในเวลาหยิบของหยิบอะไร แล้วก็มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ตรงนี้ สองจุดหนึ่ง เหมือนกัน แล้วก็ช่องเสียบสำหรับ Android Auto Apple CarPlay ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ครับสำหรับเสียบข้อมูลเข้าไป โดยรวมก็มีครบนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไป ลองขับกันดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างนะ ไป ทีนี้เรื่องการขับขี่เนี่ยตั้งแต่ที่ผมขับมานะครับ ก็ต้องบอกว่า เอ่อช่วงล่างของเขาเนี่ยมันดีอยู่แล้วแหละ Subaru ถ้าเป็นยิ่งเป็นสาวกซูบี้เนี่ย ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าความโดดเด่นของช่วงล่างของ Subaru เนี่ยเขามีมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะตัวนี้ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับสำหรับระบบการสะเทือน ส่วนด้านหลังเป็นปีกนกคู่ Double Wishbone นะ เพราะฉะนั้นก็ เรื่องการทรงตัวเรื่องความนุ่มนวลเนี่ยเราเชื่อใจได้อยู่แล้ว และรวมถึงระบบการขับขี่แบบ all wheel drive ของเขาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้การเข้าโค้งหรือการทรงตัวของรถ balance ของรถเนี่ยมันทำได้ดีมากนะครับ การจิกโค้งของ Outback ตัวนี้ต้องยอมรับเลยว่าผมได้ลองเข้าโค้งที่ความเร็วสูงเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่านิ่งมากๆ ส่วนระบบ EyeSight ของเขาตัวนี้ที่ทำการอัปเกรดขึ้นมาเป็น สี่จุดศูนย์ นะครับ ต่างกับในตัว เอ็กซ์ วี หรือตัวของ Subaru Forester นะ อันนั้นจะเป็นเวอร์ชั่น สามจุดศูนย์ นะครับสำหรับตัวนี้ สี่จุดศูนย์ เนี่ย สิ่งที่เขามีเพิ่มขึ้นมาแน่นอนครับ กล้องตัวสเตอริโอที่มีองศาในการจับวัตถุเพิ่มมากขึ้นเป็น สอง เท่านะครับ แล้วก็การจับวัตถุที่มีความสูงมาจากพื้นเนี่ย ก็คือจับได้สูงมากขึ้น ก็คือเรียกว่าสัญญาณจราจรหรือ สัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะจับ จับสัญญาณเหล่านั้นได้นะครับ แล้วรวมถึงการ control หรือ activate ที่พวงมาลัยครับในการรักษาเลนมีการดึงกลับมีการอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ซึ่ง จะบอกว่า สี่จุดศูนย์ คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดของทาง Subaru และถูกติดตั้งอยู่ใน All New ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ที่เพิ่งเปิดตัวด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นเวอร์ชันเดียวกัน ส่วนเครื่องของ Subaru Outback ตัวนี้นะครับ เป็น สองจุดห้า ลิตร แบบ Direct Injection นะครับ คือฉีดตรง และเป็นเครื่องยนต์อันลือลั่นอยู่แล้ว Boxer เครื่องยนต์ Boxer คือยังไงครับ คือการวางสูบแบบนอน เป็นการวางแบบคู่ขนานครับ ซึ่งข้อดีของเขาเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นการเขาเรียกหักล้างแรงสั่นสะเทือนของลูกสูบ ซึ่งมันให้เครื่องเนี่ยนุ่มนวลมากๆ เพราะฉะนั้นเครื่องเบนซินของ Outback เนี่ยที่เป็น Boxer เนี่ยจะมีความเรียบและความนุ่มมากๆครับ แรงม้าของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แรงม้านะ แรงบิด สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร แต่ผมบอกแบบนี้ครับ อัตราการออกตัวหรือตีนต้นเขาเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ปรูดปราดมันไม่ได้แบบพุ่งทะยานแบบโอ้โหปรีดปราดนะครับแต่ว่ามันไปแบบนุ่มๆนะแต่ว่า ความเร็วปลายของเขาเนี่ยมันทะลุสองร้อยซึ่งถ้าเกิดคาดหวังถึง ความเร็วหรือความก้าวร้าวของของแรงกระชากเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เจอใน Outback ตัวนี้นะครับแต่พละกำลังหรือการวิ่งแบบ smooth smooth ทางไกลๆยาวๆเนี่ยต้องบอกว่าเชื่อมั่นได้เลยครับว่า กำลังของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมันมันทำได้ดีแน่นอน เรากลับมาต่อที่ในส่วนของระบบ EyeSight ของ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ตัวนี้ใน EyeSight เดิมที่เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ เนี่ยหลักๆก็มี เหมือนกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบเบรกเมื่ออาจจะถึงการชนด้านหน้าการเตือนเมื่อมีรถด้านข้างเข้ามานะครับหรือการเผลอเหยียบคันเร่งเนี่ยเขาก็จะผ่อนแรงและเบรกให้แต่ตัวนี้ที่มีอัพเพิ่มขึ้นมาก็คือถ้าเมื่อทางเขาประมวลได้ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการผ่อนความเร็วเมื่อเจอวัตถุข้างหน้านะครับแต่เรายังอยู่ในเลนนะ พวงมาลัยเขาจะหักออกเพื่อเบี่ยงวัตถุอันนั้นให้ได้นะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าเมื่อเบี่ยงออกไปแล้วเนี่ยจะต้องไม่มีรถด้านข้างและจะต้องอยู่ในเลนนะครับคือเลนต้องกว้างพอเพราะฉะนั้นตรงนี้จะช่วยได้เยอะครับอย่างถ้าเกิดเผลอไม่ได้มองถนนหรือเผลอจังหวะที่เรามองไม่เห็นสิ่งกีดขวางเนี่ยพวงมาลัยเขาจะหักออกให้ด้วยซึ่งตรงนี้ดีมากนะครับมันทำให้ยิ่งเสริมความปลอดภัยเข้าไปอีก และสิ่งหนึ่งนอกจาก จะป้องกันความปลอดภัยแล้วมันยังมีระบบที่ช่วยป้องกันตัวที่ผมพูดไปแล้วสำหรับการป้องกันตัวคนขับก็คือระบบที่เขา Face Detect หน้าของคนขับว่าขณะนั้นเนี่ยคนขับมีการโฟกัสอยู่ที่ถนน หรือเปล่า คุณมัวแต่ทัชสกรีนหน้าจออยู่หรือเปล่าหรือคุณกำลังเล่นมือถืออยู่หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาจับได้ว่าสายตาคุณไม่ได้อยู่ที่ถนนเนี่ยเขาจะขึ้นเตือนเลยครับว่าให้คุณเนี่ยกลับมาโฟกัสที่การขับขี่ซะเพราะมันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว อีกอันนึงของ EyeSight ก็คือ Adaptive Cruise Control แบบแปรผันนะครับของเขาเป็น Stop and Go นะคือจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยก็คือถ้าเกิดหยุดไม่เกินสามวินาทีเนี่ยระบบจะรันต่ออัตโนมัติแต่ถ้าหยุดเกินคุณอาจจะต้องมากดที่ Resume ที่ปุ่มพวงมาลัย Multifunction อันนี้หรือแตะคันเร่งนิดนึงครับเพื่อให้ระบบกลับมาทำงานตัว Adaptive ของ Outback เนี่ยก็คือทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ smooth ดีทีเดียวนะครับไม่ไม่กระโชกโฮกฮากไม่กระชากซึ่งทำงานได้ดี ส่วนหน้าจอการใช้งานต่างๆการเอื้อมไปสัมผัสไปไปควบคุมเนี่ยผมว่าทำได้ ไม่ขี้เหร่นะเพราะว่าเหมือนหน้าจอเขาลาดเอียงมารับองศาของมือพอดีครับคือโอเคเราอาจจะต้องละสายตานิดนึงว่ามองไม่อยู่ตรงไหนแต่เมื่อคุณกดแล้วเนี่ยคุณสามารถดึงสายตากลับไปที่ถนนได้พอถ้าคุณไม่ดึงกลับมารถเขาก็จะบอกให้คุณดึงกลับมาครับเพราะเขาจะเตือนคุณว่าตาคุณไม่ได้อยู่ทางถนนนะ ซึ่งอันเนี้ยดีครับ แล้วก็เหมือนที่บอกว่าที่ต้องขอชื่นชมอีกอย่างคือ แม้เขาจะพยายามอยากจะให้ทุกอย่างมันมา center อยู่ที่หน้าจอในการควบคุม แต่เขาก็ยังมีปุ่มต่างๆ ไม่ว่าปุ่ม volume ปุ่มจูนหาคลื่นเกี่ยวกับวิทยุต่างๆเนี่ยครับ ปุ่มเพิ่มลดอุณหภูมิแอร์เนี่ยยังเป็นปุ่มแบบกดนะ เพราะมันง่ายต่อการใช้งาน เขาคิดมาแล้วครับว่ามันเป็นปุ่มที่คนต้องใช้เป็นประจำ ถ้าต้องมากดที่หน้าจออย่างเดียวเนี่ย บางทีมันไม่สะดวก เพราะฉะนั้นเขามีตรงนี้ให้ มันทำให้สามารถใช้งานได้ง่ายและปลอดภัยขึ้น ส่วนการเซตต่างๆที่หน้าจอไม่ว่าจะเป็นระบบนำทาง ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวรถเกี่ยวกับระบบอัจฉริยะต่างๆเนี่ย ทุกอย่างเซตที่หน้าจอทั้งหมด เป็นหน้าจอขนาดใหญ่และอ่านง่ายด้วย รองรับภาษาไทยด้วยครับ สำหรับโหมดการขับขี่ของ Outback นะครับ จะสามารถเปลี่ยนได้ที่พวงมาลัย Multifunction ด้วยนะ ก็คือจะมีตัว Sport Mode ก็ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ตัว S แล้วก็มี Intelligent Mode ก็คือตัว I นะครับ Sport Mode ก็คือสำหรับใครที่ต้องการให้ได้ความทะมัดทะแมงของรถหรือแบบให้มันดูกระฉับกระเฉงขึ้นเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ที่พวงมาลัยก็จะเป็น Sport Mode แต่ถ้าอยากได้โหมดสำหรับใช้งานทั่วไปคือประหยัดน้ำมันขึ้นอีกนิด ก็ใช้เป็น Intelligent Mode นะครับ สำหรับเบาะนั่งคู่หน้าของ เขาเนี่ยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ โดยข้างหน้าเนี่ยถ้าเป็นฝั่งผู้ขับเนี่ยจะปรับได้สิบตำแหน่ง ถ้าเป็นฝั่งผู้นั่งโดยสารจะปรับได้แปดตำแหน่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับสำหรับการปรับไฟฟ้ามีความละเอียดทีเดียว ส่วนระบบความปลอดภัยที่มีแน่ๆคือถุงลมนิรภัยแหละครับ ให้มาถึงสิบใบเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เยอะไปหมดเลยทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ม่าน หัวเข่า มีทุกจุดครับ รวมแล้วสิบตำแหน่งเลยทีเดียว ห้องโดยสารของเขาเนื่องจากที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกนะครับว่าเป็นแบบแวกอนนะนะเขาจะมีความยาวของตัวรถนะครับ ถึงดูภายนอกอาจจะดูเพรียวๆ ดูเหมือนไม่ใหญ่นะ แต่ข้างในเนี่ย โอ้โห กว้างขวางนั่งสบาย โดยเฉพาะที่นั่งตอนหลังเนี่ย มีพื้นที่เหลือๆเลยครับ รวมถึงห้องสัมภาระด้านหลังก็เก็บของได้เยอะมาก สำหรับเรือนไมล์ ของ Outback ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ เรือนไมล์ของเขาเนี่ย ตัววัดรอบ ตัวเข็มน้ำมัน ตัว วัดอุณหภูมิ แล้วก็ตัวความเร็วเนี่ย ยังเป็นระบบอนาล็อกนะครับ คือยังเป็นไมล์ ก็คือ ให้อารมณ์ของพวกรถแรงอะครับ ยังไม่ถึงกับเป็นจอแบบ โอ้โห ดิจิตอลทั้งหมด ยังมีความเป็นอนาล็อกอยู่ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น จอดิจิตอลที่บอกพวก information ต่างๆ เกี่ยวกับการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นอัตราบริโภคน้ำมันระยะทางที่เหลือสำหรับที่จะวิ่งได้นะครับ ของการถังน้ำมันที่เหลืออยู่นะครับ ส่วนการควบคุมในการเปลี่ยนดูค่าต่างๆ ก็จะอยู่ข้างล่างตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ควบคุมได้ง่ายครับ มีค่าต่างๆที่ที่จำเป็นนะ ไม่ได้แบบละเอียดมาก แต่ก็ทำงานได้ดีนะ มีการแถมรถเขาสามารถบอกได้ด้วยนะครับ ว่าเราเนี่ยอยู่บนถนนอะไรนะ เขาบอกชื่อมาเลยนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โห เจ๋งนะ แล้วก็บอกว่าวิทยุเรากำลังอยู่ที่คลื่นอะไรนะครับ มีการบอกความเร็ว แล้วก็เป็นการบอกพวกฟังก์ชัน EyeSight ต่างๆ เวลาเราเปิด Adaptive หรือพวก Lane Keep ต่างๆเนี่ย มันก็จะมีขึ้นภาพขึ้นรูปรถตรงนั้นมานะครับ เหมือนเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ย มันก็จะมีรูปรถเนี่ยไฟเบรกตรงรูปรถก็จะติดขึ้นมาด้วยนะ หรือแม้แต่เวลา EyeSight เขาทำงานคือคันหน้าเบรก EyeSight เขาทำงานแล้วรถเราเบรกเองเนี่ยไฟเบรกก็ขึ้นติดนะครับ ให้เรารู้เลยว่าเออไฟเบรกมันติดนะ จะได้สบายใจสำหรับการเก็บเสียง เก็บเสียงได้ดีมากเลยแหละ ผมต้องบอกอย่างนี้ คือทั้งจากพื้นถนนที่คือเข้ามาก็น้อย มันจะไม่มีเสียงล้อที่บดกับถนนเลยนะ ที่เสียงยางที่บดกับถนนเนี่ย คือถ้ารถเก็บเสียงไม่ดีเนี่ยเราจะได้ยิน ซึ่งอันเนี้ยวิ่งที่ความเร็วร้อยหนึ่งก็ยังเก็บดีครับ รวมถึงลมที่ปะทะตรงกระจกบานหน้าเนี่ย เสียงลมเข้ามาน้อยมาก คือเรียกว่าเก็บเสียงได้อยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมเลย ส่วนอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยโหต้องบอกว่าถ้ารถติดในเมืองก็ก็เอาเรื่องละครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของรถ Outback แล้วเนี่ยที่ราคา สองจุดเจ็ดเก้าเก้า ล้านเนี่ยหย่อนหย่อนสามล้านเนี่ย คุณคงไม่ได้มองค่าน้ำมันแล้วล่ะครับ คุณคงเฉยๆกับมันแหละ แต่ถ้าถามถึงถ้าเราพูดกันตรงๆเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ประหยัดมาก แต่ถ้าวิ่งนอกเมืองเนี่ยเมื่อความเร็วลอยตัวเนี่ยก็มีให้เห็นครับ สิบ โลลิตร สิบเอ็ด โลลิตรเนี่ยมีให้เห็น แต่ในเมืองเนี่ยผมว่าน่าจะหล่นไปแถวๆแปดแถวๆเก้าโลลิตรเลยนะ พวงมาลัยจับถนัดมือเป็นหุ้มหนังเดินได้จริงนะครับ ผมว่าไซส์กำลังพอดีนะ แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างดีครับ กระชับติดมือดี เลี้ยวไม่ได้คมมาก ไม่ถึงกับคมแบบหน้าหักหน้าคมกันเลยทีเดียวไม่ใช่นะครับ แต่ว่าก็พอให้เราเปลี่ยนเลนซ้ายขวาได้อย่างดั่งใจอะครับ คือโดยรวมสำหรับการขับขี่ที่ได้นำมาทดลองขับเนี่ย ผมรู้สึกผมประทับใจนะครับ ตอนแรกก็มีความรู้สึกว่า เออเนาะเขาก็กล้าที่จะเอาไปชนกับเหล่าบรรดารถยุโรปนะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลแล้วล่ะ เพราะว่าสำหรับ Subaru เองเขาก็มีสาวกซูบี้ของเขานะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้ผมนำรถรุ่นไหนมารีวิว ก็ทิ้งคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม